สัตว์เดรัจฉาน เป็นที่ต่ำช้าเลวทราม บ่มีความจกงำเหม็นคาวกลิ่นสาบ เป็นบ่อนผู้ทำบาปกรรมฮ้ายสามาน ได้ไปตกสถานสี่ภูมิดังเว้า จังว่าพวกหมู่เจ้าเว้นบาปฟังบุญ จังได้มาลงทุนทำทานศาลา ทานให้สงฆ์ให้พระผู้เพิ่นมีศีล เพื่อลบล้างมลทินจิตใจสะอาด เชื่อความพุทธบาทเพิ่นเทศนา เชื่อพระศาสดาเพิ่นสอนเพิ่นบอก มันบ่เสียหลายดอก บ่ต้องตกใจ หาละทานลงไปทำบุญบ่เสื่อม อานิสงส์สิเหลื่อมนำกังนำบัง คือภาษิตเพิ่นยังแสดงว่าไว้ คือภาษิตเพิ่นยังแสดงว่าไว้ ว่า อายัญจะโข ทักขิณา ทินนา สังคัมหิ สุปฏิฏฐิตา ทีฆรัตตัง หิตายัสสะ ฐานะโส อุปกัปปติ แปลว่าทานนี่แลอันทานให้แล้ว ประดิษฐานไว้ดีแล้วในพระสงฆ์ย่อมสำเร็จประโยชน์ แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วฉันนั้น ตลอดกาลนานตามฐานะดังนี้ พระมุนีสอนไว้ให้ทานไปอย่าได้ห่วงเด้อแม่เด้อ พระมุนีสอนไว้ให้ทานไปอย่าได้ห่วง ไผผู้หวงที่ไว้ไปหน้าบ่เกิดผล ทานเป็นต้นเป็นบ่อเกิดของบุญ เรียกว่าทานามัย บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน ผู้ฟังจำไว้ มีใจใส่ทานแล้วเป็นบุญคือว่ามีผลามากน้อย เป็นเรื่องเหตุผล คนผู้ทานให้แล้วเชื่อว่าได้ทำบุญ คนมีบุญเชื่อว่าเป็นคนมีเข้าถงเอาไว้ คำว่าทานพี่น้อง คำว่าทานแปลว่าการให้ หรือว่าบริจาค หากมีผลเที่ยงแท้ หากมีผลเที่ยงแท้ เพิ่นแปลไว้บ่เสื่อมสูญ ผู้ฟังเอ๋ย โอ้ โอ้ย นี่นะ อันนี้ปรารภกับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาและพี่น้องผู้มาร่วมบุญร่วมทาน ผู้มากินมาทานมาเพาะมาโม่ร่วมเพิ่นนะครับ ทานน้อยก็ซ่าง ทานหลายก็ตาม ข้าวเม็ดหัก ผักเส้นหนึ่งก็ซ่างคุณแม่ คันเฮาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เป็นกุศลได้ทั้งเบิดนะครับ บัดนี้ขออวยโชคอวยชัยพ่อแม่พี่น้อง เจ้าภาพเจ้าศรัทธา และพี่น้องผู้มาร่วมบุญร่วมทานนำกันมื้อนี้